ฟังดูน่าอันตรายมากเลยนะคะ ถ้าใครจะฉีดก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะทุกคน
วันนี้วันแรกมารับวัคซีนนะคะ ตื่นเต้นนะ
That's it.
Oh, thank you.
Wow.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องโบตั๋นอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะตันก็จะมาบอกทุกคนว่าตันได้รับการฉีดวัคซีนแล้วจ้า เย่นะคะก็ดีใจนะคะตันก็เพิ่งจะไปรับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เป็นโดสแรกเนาะส่วนโดสสองก็รออีก สาม อาทิตย์หลังนะคะ ก็จะเป็นช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมก็ดีใจนะคะ เพราะว่าทางบ้านตันก็อยากให้ได้รับการฉีดวัคซีนมากนะคะ เพราะว่าเราก็ไว้ใจบริษัทที่อเมริกาเนาะแล้วตันก็เป็นหญิงไทย พอเขาประกาศปุ๊บนะคะ ทางรัฐตันนะคะเวอร์จิเนียก็มีข้อความหรือก็อีเมลนะคะ ส่งมาทางแจ้งเตือนทางเรานะคะ ให้เราไปรับวัคซีนได้เลยนะคะ ตั้งแต่คนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถรับวัคซีนได้เลย ตันก็เลยจองปุ๊บเลยนะคะ ส่งมาวันสมมติว่าส่งมาหนึ่งวันนะคะ วันที่สองวันที่สามก็คือไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศการฉีดวัคซีนกันค่ะ
Botan is getting her vaccine.
Where's my I D?
What are you?
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันแรกมารับวัคซีนนะคะ
Babe, what are you waiting for? Let's go. Stop thinking. Go over there. Do it, babe.
<laughs> ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะไม่กล้าไปฉีดมัน
All right, ready?
โอเค มา ไปเราไปฉีดกัน
Let's go do it, babe. Over there. All right, honey. You nervous?
A little bit. <laughs>
<laughs>
I like your jacket.
Alright.
No, I said I like your jacket.
It likes it.
Thank you. Sometimes, sometimes I look like I wear the wrong side.
Keep your arm nice and relaxed
Mm. There's the needle. Are you gonna watch it? I never watch it. You know.
I wouldn't. <laughs> It's gonna poke you.
That's
Do you want to take more photos? So bad. It's like a blood thing anyway, so it's gonna
that's it.
Oh, thank you.
Wow.
เอาละค่ะทุกคนมานั่งอยู่ที่เดิมนะคะ ตอนนี้ก็ฉีดเรียบร้อยแล้ว เข็มแรกนะคะ ผ่านไปเข็มสองเดี๋ยวเจอกัน วันที่เอ่อสิบเอ็ดเดือนพฤษภาคมนะคะ
So tough.
วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ ก็ประมาณ สองสามอาทิตย์ข้างหน้านะคะ เราก็จะมารับเข็มสองอีกที่หนึ่งเข็มสองอีกที่หนึ่งรู้สึกเนี่ยค่ะไม่ปวดเลยนะคะ แบบว่าเร็วมากเลย แต่ว่ามันเริ่มแดงๆอ่ะ คือแบบหมอมือเบาด้วยนะคะ แล้วก็ฉีดปึ๊บเข้าไป อ่าค่ะบรรยากาศ เห็นคุณหมอคนนั้นนะคะ เป็นคนฉีดยาให้ตันก็ได้เสื้อขาวๆคนนั้นนะคะ ที่นั่งอยู่คนเดียว
พอตันฉีดของบริษัทไฟเซอร์นะคะ ตันกับแฟนก็คือฉีดบริษัทเดียวกันไปฉีดที่สถานที่ฉีดเดียวกันด้วยนะคะ ก็คือเป็นโรงพยาบาลของเราทหารนะคะ ฉีดของบริษัทไฟเซอร์นะคะ บริษัทนี้ค่อนข้าง ถ้าพูดว่าดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ในบรรดาของวัคซีนทั้งหมดที่มีในอเมริกานะคะ ประสิทธิภาพในการทำงานก็คือประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็คือป้องกันโควิดได้ดีมากเลยนะคะ บริษัท Johnson and Johnson นะคะ ตอนนี้ก็คือได้มีการระงับการฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่ามีคนเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องของเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลิ่มเลือดมีมีจำนวนหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะ แต่ว่าก็คือมีคนเสียชีวิต ทางรัฐบาลก็เลยมีการระงับการฉีดวัคซีนโควิดของบริษัท Johnson and Johnson นะคะ ก็โชคดีไปเราไม่ได้ฉีด Johnson and Johnson นะคะ เราฉีดของ Pfizer ส่วนที่ไทยเราใช่ไหมคะ เป็นของ Sinovac Sinovac เนี่ยมาจากจีนนะคะ ตันมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่ไทย เพื่อนทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนะคะ เวลาที่มีคนไข้หรือว่าคนที่จะมาตรวจโควิดอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็จะไปช่วยตรวจ เวลาเพื่อนแต่งตัวนี่ก็คือมิดชิดมากเลยนะคะ เพื่อนก็เลย ต้องได้รับการฉีดวัคซีน เพราะว่าเป็นคนทำงานในกลุ่มเสี่ยงนะคะ พอเพื่อนฉีดของ Sinovac อะค่ะ เพื่อนก็ เฟซมาบอกว่ามันรุนแรงมากเลยนะคะ รุนแรงจนแบบว่าคือเพื่อนตัวร้อนเหมือนแบบเป็นไข้ขึ้นสูง แล้วก็ต้องเอาผ้าชุบน้ำมาแบบมาครอบหน้าอะไรเงี้ย เพื่อให้ความร้อนมันแบบว่า กระจายออกไปเปิดแอร์เนี่ย เพื่อนเปิดแอร์เบอร์ยี่สิบยังเอาไม่อยู่นะคะ คือแบบหนาวจะตายอยู่แล้ว แต่ร่างกายเนี่ยร้อนแบบว่าเหมือนนอนอยู่ข้างกองไฟอะไรเงี้ย เพื่อนบอก แต่ก็เลยแบบเฮ้ยระวังนะ แต่กลัวเพื่อนช็อกอะค่ะเป็นห่วงมาก คือประสิทธิภาพของSinovacก็ไม่ได้เยอะนะคะ ทุกคนประมาณเท่าไหร่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วความรุนแรงของยารุนแรงมากนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของคนด้วยนะคะ คือแล้วแต่บุคคลด้วยเนาะ แต่ไม่ได้หมายความว่าตัวยาเป็นแบบนั้นสำหรับทุกคนนะคะ อาจจะเป็นเฉพาะบางคน แต่เพื่อนตันฉีดแล้วนะคะ ก็คือเป็นไข้ตัวร้อนก็คือฉีดวันนี้พรุ่งนี้เพื่อนไปทำงานไม่ได้เลยนะคะ ขยับไม่ได้เลยปวดไปทั้งตัว ฟังดูน่าอันตรายมากเลยนะคะ ถ้าใครจะฉีดก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ทุกคน ส่วนตัวตันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอาการว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังฉีดวัคซีน
ตอนนี้ก็ หนึ่งวันครบรอบที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะ ตันก็ไม่มีไข้นะคะ เพียงแค่ว่ารู้สึกเพลียๆค่ะ แล้วก็แขนข้างซ้ายค่ะปวดมากเลยนะคะ ที่ที่ฉีดนะคะ มันตรงหัวไหล่มันปวดมาก แล้วลามไปถึงข้างล่างทั้งมืออะไรเงี้ย มันมันล้ามันเพลียๆนะคะ แล้วโดนก็คือกรี๊ดเลยค่ะ ฉีดรอบสองเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกทีนะคะ ตอนแรกแต่นึกว่าแต่จะแบบอ่าไม่ไม่เจ็บนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเจ็บมาก เพราะว่าตัวปกติแล้วตัวเองก็เป็นคนที่แบบว่าถึกและบึกบึนนะคะ แต่ว่าวันนี้ รู้สึกยอมแพ้ให้กับวัคซีนนะคะ <laughs> ตอนที่ตัวเองเคยเป็นโควิดอ่ะยังไม่รู้สึกป่วยนะ แต่ว่าพอฉีดวัคซีนอ่ะ ป่วยกว่าตอนติดโควิดอีกนะคะ
เจอมี่ฉีดนะคะตีห้านางตื่นไปทำงานเฉยเลยค่ะ ตัวของไฟเซอร์นะคะ มันก็แล้วแต่ร่างกายคนนะคะ ว่าใครร่างกายสุขภาพดี ส่วนตันนะคะ ก็เป็นแค่ประมาณนั่นแหละค่ะ ที่อาการปวดหัวอ่อนเพลีย ส่วนแขนข้างที่โดนฉีดก็คือปวดมาก เป็นประมาณแค่วันสองวันนะคะ เสร็จแล้วตันก็หายดีเลยนะคะ ไม่ได้มีไข้อะไรนะคะ แค่แค่อ่อนเพลียเฉยๆค่ะ ตัวแขนที่โดนฉีดวัคซีนก็คือหายเป็นปกติไม่ได้เจ็บอะไรนะคะ ช่วงประมาณวันที่สอง วันนี้นะคะดูข่าวอะค่ะที่มีคนเสียชีวิตเนื่องจากว่าที่ไทยอะค่ะที่มีคนเสียชีวิตเนื่องจาก โทรไปสายด่วนแล้วติดโควิดแล้วเขาไม่มารับหรือเขาไม่ไม่ไม่ยอมตรวจโควิดให้ไม่มารับรักษาอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ไหวเอาไปมาเขาเสียชีวิตอะค่ะแล้วก็ทั้งอาม่าที่ที่วอนขอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเพราะอาม่าติดยายติดโควิด ก็เสียชีวิตคือแบบมันน่าหดหู่มากเลยนะคะทุกคน ขนาดต้องมาร้องขอผ่านออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วคือแบบถ้าเราบอกว่าเราไม่ไหวร่างกายมันบอกไม่ไหวแล้วโทรไปร้องขอขนาดนั้นก็แสดงว่ามันไม่ไหวจริงๆทำไมไม่ได้รับการช่วยเหลือได้รับแต่ช้า ทำอะไรได้ทีเนี้ย เสียชีวิตเลยตันดูข่าวตันก็เลยแบบเฮ้ย มันน่ากลัวขนาดนี้แล้วนะแบบตันก็อยากให้รัฐบาลแบบว่ามีความกระตือรือร้นมากกว่านี้แล้วไฟเซอร์ถ้ามันดีก็ทำไมไม่ซื้อไปให้ประชาชนตัวเองอย่างตันเป็นสาวไทยในอเมริกาอย่างเงี้ยตันก็ ยังขอบคุณความโชคดีที่ตัวเองได้ฉีดวัคซีน แต่ก็ไม่ใช่โชคดี เพราะว่าตันไม่ได้อยู่บ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเจอสถานการณ์แบบเนี้ย เราก็อยากอยู่กับครอบครัวแต่เราไม่ได้กลับบ้านปีกว่าแล้วนะคะ ก็อยากให้คนไทยทุกคนนะคะ ถึงแม้เราจะพึ่งรัฐบาลไม่ได้นะคะ เราต้องพึ่งตัวเอง พึ่งสุขภาพร่างกายตัวเอง กินให้ดีอยู่ให้ดีนะคะ สุขภาพต้องแข็งแรงไว้ก่อนนะเราไม่รู้หรอกถ้าเราติดไม่ติดเราจะเป็นยังไง อย่างน้อยถ้าเราสุขภาพแข็งแรง เราก็ยังมั่นใจว่าเราจะสู้กับโรคภัยได้เร็วแล้วก็ได้ง่ายกว่า ถ้าเราสุขภาพไม่ดีนะคะ อย่าประมาท ส่วนตอนนี้ที่ไทยแย่ลงแย่ลงทุกวันนะคะ ตันก็ เป็นกำลังใจและตันก็ยังดูข่าวที่ไทยทุกวันนะคะ ถึงแม้ตันจะอยู่ไกล แต่ตันก็เป็นห่วงคนไทยแล้วก็เป็นห่วง เป็นห่วงรัฐบาลที่เราต้องไปอยู่กับยุคแบบนี้นะคะ วัคซีนไฟเซอร์เขาไปเสนอขายก็ไม่เอาใช่ไหม แล้วอยากได้อะไรอยากได้Sinovacของเพื่อนบ้านอย่างนี้หรอ คือคู่ค้าคู่รักเพื่อนรักอะไรอย่างนี้เหรอคะ แต่ไม่ได้ห่วงประสิทธิภาพหรือ ความปลอดภัยของประชาชนเลยอย่างนี้เหรอคะ ถ้าถ้าตันไปไม่ได้ตันหอบยากลับไปไทยได้ปีนี้นะตันก็จะหอบกลับไปให้คนที่บ้านนะคะ จะหอบไปให้คนไทยนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนวันนี้แต่ก็มาฝากไว้แค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตันก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ทั้งคุณหมอพยาบาล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคน แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนช่วยเหลือในสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงเดี๋ยวก็ผ่านช่วงนี้ไปเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วก็คนไทยทุกคนด้วยค่ะ